คุณใสมาจากแม่ฮ่องสอนเลยเหรอ มารถอะไร
มาทำงานกรุงเทพแต่ว่ามาเอารถมา เอาแท็กซี่มา
เปิดแมส การร้อยแล้ว กูว่าไม่ถึงว่ะ กูว่าไม่ถึง ฮะ อะไร มาไหมออกมาแม่ กูชอบจริงๆเลยเนี่ย เอาลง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 มาลงมาลงมา เออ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  ขับออกมา ออกมา ออกมา ไปไปสักกะทาวุธทางเล่มใหญ่มาดิไอ้เหี้ยไซส์นี้ไม่ไหวแล้วเล่มเล็กอะสักกะทาวุธทางอยู่ไหนวะเล่มใหญ่กู สัก เวสะภุสะเวสะภุสะ สักกะทาวุธทางไป สักกะทาวุธทางไป สักกะทาวุธทางไปสักกะทาวุธทางเป็นใครอยู่กับมันอะไม่เป็นไร เป็นใคร อะไรมึงคุยกันก่อน มาจากไหน มาจากไหนเฮียเป็นเฮียตะไคร้ตึกเลยมึง มาจากไหน จะอะไรจะ ยังไงมึง สะภุสะเวสะภุสะ สักกะทาวุธทางหลุดไป สักขับออกไปนะสายยานขับออกไป สายยานในตัวขับไปสักขับออกไปไล่ออกไป สักกะทาวุธทาง กะทาวุธ สักกะทาวุธทางเวสะภุสะออกไป ใครมึงบอกมามึงคือใคร มึงมาอยู่กับมันทำไม ออกปากมา ออกปากมาเลยมึงออกปากมา มึงมาจัง
เอาไม่ได้ตาย
มึงจะเอามันให้ตายทำไมล่ะฮะเหี้ยมึงกูไม่ให้ตายหรอกแม่ลูกศิษย์กูเหรอ มึงก็จะตาย มึงจะตายอีกรอบไหมอ่ะ เดี๋ยวพี่ไมเคิลดูเสียงกันนะเผื่อมึงดูไมค์นะเผื่อไมค์ ออกมาสักกะทาวุธทาง สักกะทาวุธทางเวสะ ทาวุธทางเวสะ ขทาวุธังไปไปมึงจะออกไม่ออก ออกไหม สักขะมึงจะออกเอามึงจะไม่ ออกไม่ออก ทาวุ ออกเลย สัก ขทาวุธังออกมาเลยสักขทาวุธังออกมาเลย ทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขทาวุธัง ไปเบา ออกไหม กลับบ้านไป โอมพระคุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดเอานะพระยามนของกูนี้นะพัดเอานะพระคาถานะด้วยเวสะภุสะนะให้ไปถูกนะไอพ่อมดหมอผีนะให้มันอ่อนอยู่เป็นกบให้มันซบอยู่ทางเขียดให้มันเหยียดอยู่ทางงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมสวาหะสวาหายนะสักขะทาวุธังนะกูบารายระเบสักขะทาวุธัง ทาวุธัง สักขะทาวุธังไปเบาถามก่อนเอาไง ออกไม่ออกนะออกไม่ออกนะมึงนะเดี๋ยว สักขะทาวุธังมาเตรียมตัวมาดีใส่เสื้อหนาวเลยสักขะทาวุธังสักไปเบา เอาไง เอาไงมึงฮะออกไม่ออกฮะอีหอกหักฮะ ตักหลุดไปโอมพระคุยพระพายนะพระสหายเวทพัดพาวุธังตรงนี้นะพัดออกไปนะไปกระลมไปกระลมนะสักขะทาวุธัง ทาวุธัง ทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมานี่สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังนะ สักขะทาวุธังนะกูบารายระยบายบารายบายบาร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 ายหลับตากูบารายบารายเอาลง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 ปุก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 เปิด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 กูบารายระยบายระบายระบายระบายลงมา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 สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังกูบารายระบายระบายกูบารายระบายลงมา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 ลง เอาจัดไป เอาจัด จัดไปดิจัดไปฮะกูมีตัวช่วยแล้วเอาจัด เอานิ้วเพชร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 จัดหน่อยจัดหน่อยจัดหน่อยเอาให้ออกเลยโถยเหี้ย
แล้ว
สักกะทาวุธัง ไปแล้วดิ ไอสัตว์ได้ยินเสียงไอ้ปืนไปเลย เป็นไงเบายัง โอ้ยเหี้ยแค่คำรามแม่งก็ไปแล้วไปลุกมา เกิดแล้วเกิดแล้วลูกศิษย์กูเกิดแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยกูไล่ตั้งนานตีไม่ออกไอ้ปื้มคำรามแม่งออกเลยไอ้เหี้ยบอกนิ้วเพชรไอ้สัตว์แม่งหลุดเลย มึงรอมึงใครโดนคุณใส่นะเดี๋ยวมึงเจอนิ้วเพชรไอ้ปื้ม มึงเล็งใครไว้ มึงเล็งใครไว้ขึ้นมาอีห่าไปแล้ว โอ้ย เอาตังค์ไว้ด้วย มึงแล้วมึงรอนิ้วอยู่ให้อีห่าไม่ลุกเลย โอ้โหไอ้เหี้ยหมดสภาพตังค์ไปด้วยตังค์เก็บไว้ ไปเอาถังน้ำมนต์มาทำน้ำมนต์นะ ดูมา ไม่เอามึงมีตังค์ที่ไหนล่ะ มึงจะมาทำไมมึงทำงานอะไร ฮะ ทำบุญอะไรล่ะ
อาจารย์จะสร้างอะไรนะ
เอา ไป เอานะ เจ็บไหม เจ็บสิ แต่มึงมีของดีอยู่ในตัวด้วยนะ นั่นแหละ เริ่มมีของดีอยู่ในตัวได้ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาที่ชาร์จแบตก่อนนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงเอาระหว่างทางก็ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวพี่